เจ้าหน้าที่ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ตอนนี้ถ่ายรูปรวมนะครับทุกคน
เอ่อบ้านบ้านสมชายมาทางนี้เลยครับ
บ้านสมทางนี้เลยครับบ้านสมชายเรียนเชิญรอด้านนี้เลยครับทางด้านนี้เลยครับ
น่าจะยัง
กล้องอย่างเดียว
มีใคร
โจมาแล้ว
ตอนนี้เป็นการถ่ายรูปนะครับของครอบครัววงเทวันนะครับ
มายังไงมาอย่างนั้นเลย
พี่เจี๊ยบพี่แกะครับเรียนเชิญก่อนเลยครับ
อ่า น้องน้องมาอยู่นี่
คุณราเชนครับ คุณแจงนะครับคุณราเชนคุณแจงครับเรียนเชิญครับ
ก็เยอะมากนะครับทุกท่าน
คุณก๊อฟคุณบ๊วยครับ คุณก๊อฟคุณบ๊วยเรียนเชิญครับ คุณครับคุณบูม
อยู่นี่ครับ
ครับ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรถ่ายเลยค่ะ
เอานะครับ
มองทางนี้อย่างเดียวนะ
แถวที่สองยกตัวขึ้นนะครับจะได้เห็นนะ
เดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้ เอฟ ซี ได้เห็นกันทุกคนนะครับ
คุกเข่าตรงนี้สักคนหนึ่ง อ่าผู้หญิงเข้าไป ครับพอแกะแกะเสร็จไหมเจี๊ยบแกะเสร็จไหม โอเค ได้
อ่าโอเคเนาะ
พร้อมหมดแล้วนะโอเค
ข้างหน้าถอยถอยลงมานิดนึงนะคะ